ตะวันครับ
หืม
วันนี้จะไปไหนครับเนี่ย
ไปรับย่าที่โรงที่ที่
ที่ทำที่ทำงานเหรอ
ที่ที่ที่โรงพยาบาล
อ๋อย่าทำงานอยู่โรงพยาบาลเหรอ
ไม่ใช่แม่อยู่โรงพยาบาล
จะไปรับย่าใช่ไหม
ใช่จ้า
ไปกับใครครับเนี่ย
ฮะ
ไปกับใคร
ไปจ่าเอ
ของเรา
ใช่
โอเคงั้นไปรับย่ากันดีกว่า
โอเค
ไปไหม
ไป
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 ไม่ต้องเอาไปก็ได้มั้งลูกนั่นน่ะ
ไม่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 ต้องไปหรอกไปก็ดูไม่ได้แล้วขึ้นรถก็ดูไม่ได้แล้ว
ไปเอาไว้นี่แหละ ไปทางไหนครับ
ไปตรงนี้แหละรถเราอยู่นี่
ไป ครับและนี่เดี๋ยวเราจะไปรับย่าตะวันแม่ของผมนะครับ อืม ไปรับย่ากัน
เอ๊ใส่กล้องเลย
ใส่กล้องที่ไหน
นี่ไง
มันจะคุยด้วยเหรอ
เดี๋ยว ใส่รถ ไปตีอัน
อ่าใส่รถแล้วคุยกันไปนะ
ครับ ไปเลย
ต้องขอโทษด้วยนะครับที่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิป เพราะว่าเนื่องจากผมกลับมาจาก ทำงานก็ดึกแล้วตะวันก็นอน ตะวันนอนหลับ ก็เลย ไม่ค่อยได้ถ่ายลงคลิปเท่าไหร่ วันไม่คุยกับพี่เขาเหรอ สวัสดี
คุยแล้วแล้วเองเองขับรถจูอ่ะ
อ้าวเอขับรถก็ไม่เกี่ยวกันนี่ลูก
ไม่เกี่ยวที่ไหนลูก อืม เราจะไม่รับยากกันนะครับ
อืม รับยาก
มีการว่าจะเป็นยังไง โอเค
เราก็แวะมาโรงเรียนตะวันก่อน ให้ตะวันมาหาคุณครูมาเอาค่าอาหารกลางวันครับนี่ ไป
เอ๊ะดูอะไรกัน
เอาอาหารค่าอาหารกลางวันตะวันนะครับ
นี่
สวัสดีครับ ได้แล้วครับ
เอวันหยุดแล้วว่าสักเอวันหยุดแล้วว่าสามแล้วนะ
ขึ้นอนุบาลสามแล้วใช่ลูก
นี่คืออย่างนี้ อะไรเนี่ย
เร็ว นี่ตะวันเอานี่ด้วย ครูให้เอานมไปด้วย
เนี่ยกล่องนี้
นี่กล่องนี้
มันไม่มีชื่อไม่ได้
ถือได้ไหมเนี่ย
ถือได้อยู่
หนักนะ
โอ้ ไอถือ
โอ้โหนมเต็มกล่องเลยครับ
โอ้ย ไอถือนี่ไป
ครับระหว่างติดไฟแดง นี่ลูกชาย อยากกินโดนัท รถติดไฟแดงอยู่เมื่อกี้ก็อยากกินโดนัทขึ้นมาเฉยเลยนี่ โอ้โห เลอะเทอะไปหมดแล้วน่ะ เลอะไหม
ไม่ได้ไม่ได้เลอะมันเลอะจากปากเอง
อืมเลอะแต่ปากเหรอ
เนี่ย
ขนมก็มือหนึ่งโดนัทก็มือหนึ่งโอ้โหกินเยอะไปหรือเปล่าเราเนี่ย
ไม่เอกินเยอะไปแล้วเปล่าเอ
ไปไหนครับเนี่ย
กินงานได้แล้ว
ถึงวันย่าแล้วเอาไปดูย่าสิย่าอยู่ไหนเนี่ย
เอมาตาม ทีนี้เอสิ อยู่นี่
ย่าอยู่ไหน
อยู่นี่นะ
แมทอยู่ไหน
ฮะ
แมท
อยู่ในรถ
เอาไปเอาก่อน ไป ตะวันมารับย่านะครับ สวัสดีด้วย สวัสดี แม่สวัสดีครับ
ซื้ออะไรมากิน ซื้ออะไรมากินมากินมาแล้วเราให้ยายแดงกินอะไรเร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าย่าบอก
มานั่งรอย่าย่าไปไหนก็ไม่รู้ เอ้สวัสดีครับ
มาใครเนี่ย ใครล่ะ
เอป๋า
อร่อยไหม
ฮะ
อร่อยไหม
อร่อยไหม
นี่เห็นแม่ปะ
อยู่ในนี้ อยู่ในนี้ไม่ใช่เหรอ
จาเขาอยู่ไหน
ไหนอยู่ฝั่งนู้นเปล่า อยู่ไหน
ฮะ
ให้มันไปเคาะ
ตรงนี้เหรอ
เออลองเปิดดูดิ
ไม่มีมีแต่ป้าเหรอ
มีไหม
ได้มี มีแต่ป้ารัก
ถามปลาลักสิว่าอยากได้อยู่ไหน เอาไว้กันนี้นะ เออมันมีห้องที่ที่เก้าอ่ะ
ล้างดีๆถูมือถูยังไง อืม ล้างปากด้วยอืม
อืม แล้วไป
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
นี่เจอย่าแล้วย่าอยู่ตรงนู้น
ไม่แล้ว
ไป เดินไปหาย่านู่น ยังไม่หยุดเลยนะครับตั้งแต่ออกมาจากบ้าน กินยังไม่หยุดปากเลย กินยังไม่หยุดปากเลยเด็กคนนี้อ้วนจัง
แม่ไม่ขออยู่เปล่า ฮะ อะไรนะ อะไร
กอดหน่อยได้ไหม
ไป ไปถอดรองเท้าดิลูก
เอเอครับเอทอดิ
เออเดี๋ยวเอ๊ถอดไป
เอทอ
ให้ให้เนเน่ก่อนหน่อย
เปิด
ไปรถรถย่าเป็นไรรถย่าเป็นไร
ไม่รู้
มาเร็วมากอดก่อนไปหาเลยไปหาไม่เอากอดก่อนไม่เขินไม่เขินโอ้ยสวัสดีครับแกอ่ะ
ไปเร็วไปกอดกอดนู่นเอาเร็วกอดพี่ก่อนเร็ว ไปกอดพี่ก่อนเร็ว
แง่แง่แง่
นี่นี่นี่ให้กอดเออก่อนให้กอดแล้วเร็วเอาไปแล้วเอ้ย โอ้ย บึกเลยอ่ะ ใหญ่กว่าพอสอีกว่า พอกันเลยอ่ะ พอกันเลยบึกบักอ่ะ แต่พี่ว่าวันใหญ่กว่า วันใหญ่กว่า
ภารกิจมารับย่าก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะพาย่ากลับบ้านนะครับ ถ้ามีเวลาผมจะทำคลิป แบบนี้ให้ติดตามกันนะครับ ฝากติดตามช่อง Atawan ด้วยครับ กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ